คือไอ้เจ้าเพลี้ยแป้งเนี่ยค่ะ เวลาที่เขามาบุกเนี่ย มันจะสังเกตเห็นค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในรากเนาะ ซึ่งในรากเนี่ยมันก็จะอยู่ในกระถาง แล้วอยู่ในกระถางเนี่ยเราก็จะมองเขาไม่เห็นถูกไหมล่ะ แล้วพอมองไม่เห็นเนี่ยเขาก็จะกินรากต้นไม้เรากินน้ำเลี้ยงของต้นไม้เราอย่างสบายใจ จนสุดท้ายเขาแห้งฟีบโทรมแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ
ddtchanel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับเพจดีดีทรีอีกแล้วนะคะ เพจที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไอ้เจ้าแมลงตัวเล็กตัวหนึ่งค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะยังประสบปัญหาอยู่ เวลาที่เพื่อนๆปลูกต้นกระบองเพชรนะคะ นั่นก็คือเจ้าเพลี้ยแป้งนั่นเอง มีใครเคยประสบปัญหานี้บ้างไหมคะว่าโดนเพลี้ยแป้งบุกที่สวน คือไอ้เจ้าเพลี้ยแป้งเนี่ยค่ะ เวลาที่เขามาบุกเนี่ย มันจะสังเกตเห็นค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในราก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาบอกกันนะคะว่าวิธีการป้องกันเพลี้ยแป้งเนี่ยทำได้ยังไง ซึ่งมันง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งเนาะ ซึ่งเราคิดว่าน่าหลายๆคนน่ะน่าจะเจอในกระบองเพชรเนี่ยแหละ ซึ่งเรานะคะมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยขอเล่าประสบการณ์ก่อนสมัยก่อนคือเราเป็นคนขี้เกียจมาก เราจะไม่ใส่ยาอะไรเลยเพราะเราขี้เกียจเว้ย แล้วมีอยู่ช่วงปีหนึ่งซึ่งเราอะโดนเพลี้ยแป้งบุก แต่เราไม่รู้ตัวนะ
แต่เราไม่รู้ตัวนะ
ต้นไม้เราก็เริ่มโทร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 มใช่ไหม ค่อยๆโยนลดน้ำไปรากก็ไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรานะคะก็ไปหาข้อมูลค่ะว่าเฮ้ยทำไมต้นไม้ถึงโทรมเขาบอกว่าหนึ่งในสาเหตุนะคะ ก็คือต้นไม้เพื่อนๆนะคะ อาจจะโดนพวกแมลงนะคะทำร้ายไปแล้วก็ได้ที่นี่นะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมก็มาถึงช่วงที่เราต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ เราก็ได้ค้นพบความจริงว่าใช่เราโดนแมลงทำร้ายจริงๆ โอ้โหแย่มากเลยก็คือ อาการของเพลี้ยแป้งนะคะ ก็เราจะมีตัวอย่างให้ดูค่ะว่าถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะโดนเพลี้ยแป้งทำร้ายรากเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างในคลิปที่เพื่อนๆจะเห็นต่อไปนี้เลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์วันนั้นนะคะเพื่อนๆก็เกิดขึ้นจากว่าเรานะคะทำการเปลี่ยนกระถางน้องคังคกค่ะเราก็รื้อกระถางเขาออกมาเพื่อเปลี่ยนดินประจำปีเนาะแล้วสิ่งที่เราได้เจอมันคือสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ
โอ้ยดูดิ อันนี้มีสีขาวๆที่รากด้วยนะคะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
นี่ดูดิ เนี่ย โอ้ย เหมือนเพี้ย มันจะมีสีขาวๆนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่เพอร์ไลน์นะ เดี๋ยวเราจะเขย่าออก มาดูดิ เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นแบบสีขาวๆปุยๆเกาะอยู่ที่รากนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รากเดินไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิเห็นปะ
ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็ตัดรากที่เขาโดนเพลี้ยออกค่ะ พอเราตัดแต่งรากเสร็จนะคะ เราก็ทำการล้างน้ำเพื่อล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ที่รากเขาออกไปนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือไม่มีแล้วเห็นปะ แล้วก็ค่อยทำการปลูกใหม่นะคะ
แล้วต่อมานะคะ เราจะมาถึงขั้นตอนการจัดการกับเจ้าเพลี้ยแป้งกันนั่นเองค่ะ
ซึ่งเมื่อต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะโดนเพลี้ยแป้งทำลายใช่ไหมวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือมีตัวช่วยหนึ่งค่ะที่ง่ายที่สุดเลยคือเป็นยาฆ่าแมลงที่ใส่ง่ายแล้วก็ไม่ฟุ้งด้วยนะคะแล้วเรารู้สึกว่า สามารถป้องกันเพลี้ยได้ดีแล้วก็ทุกส่วนก็ใช้นะคะนั่นก็คือนี่ นี่เองนี่ก็คือสตาร์เกิลจีนะคะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะน่าจะเคยได้ยินไอชื่อของเจ้าสตาร์เกิลจีมาบ้างแล้วนะคะแต่บางคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะไอเจ้าสตาร์เกิลจีเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมจริงๆเจ้าสตาร์เกิลจีเนี่ยเขาจะเป็นผงผงสีม่วงๆนะคะก็ในนี้นะคะเขาก็บอกว่าวิธีใช้นะคะก็คือ ระวังอย่าให้เข้าตาปากจมูกแล้วก็ผิวหนังเสื้อผ้าเนาะเอาง่ายๆว่าเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใช้รองก้นหลุมขณะปลูกเนาะ เอาง่ายๆว่าสตาร์เกิลจีเนี่ยมันไม่ถูกกับแดดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใส่เนี่ยก็ใส่ในกระถางยังไงก็ได้ไม่ให้เขาโดนแดดนั่นเองจะให้อยู่ตรงส่วนไหนของกระถางก็ได้แต่ถ้าให้ดีนะคะก็คือเราก็จะผสมไปกับดินปลูกก่อนรอบนึงเนาะแล้วก็เราก็จะใส่ไว้กลางกระถางอีกรอบหนึ่งเวลาปลูกค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าทุกกระถางนะคะมีสตาร์เกิลจีอย่างแน่นอนเนาะ และนี่นะคะที่หลังถุงนะคะของสตาร์เกิลจีเนาะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า ใช้อัตราสองกรัมต่อหลุม นะคะก็คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเนาะอย่างเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงให้ดูกันนะ แล้วก็จะไม่เปิดถุงใหญ่มากนะคะเพราะว่า จะได้มัดปักถุงได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการแบ่งใส่กระปุกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งออกไปใช้เนาะอันนี้จะถุงละหนึ่งกิโลกรัม อย่างเพื่อนๆค่ะข้างในมันจะเป็นเหมือน glitter สีม่วงนะคะดูสิสตาร์เกิลจีนะคะจะเป็นน้อง เป็นยาสีม่วงๆแบบนี้เนาะ ที่เราจะเอาไปใส่ในต้นไม้ของเรานะคะเพื่อเป็นการฆ่าเพลี้ยแป้งค่ะ โดยที่เรานะคะจะแบ่งใส่กระปุกเนาะในนี้ก็ยังมีสตาร์เกิลจีเหลืออยู่นี่นะคะ เป็นกระปุกที่เราจะเก็บไว้ใส่ยาฆ่าแมลงของเรานะคะแล้วก็จะใช้เป็นลักษณะทึบเนาะเพราะว่าสตาร์เกิลจีเราเนี่ยเขาไม่ชอบแดดแล้วก็แบ่งใช้นะคะอ่ะ แบ่งเอาไปใช้เนาะครั้งหนึ่งก็จะเทใส่ไม่เยอะมาก นี่นะคะ ก็จะใส่ประมาณเท่านี้ แล้วก็จะปิดฝากระปุกเราน่ารักปะซื้อมาจากร้านยี่สิบบาท มันจะมีรูฝาหลอดอยู่ข้างบนนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็แบบโรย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 ใส่ที่ ดินของเราได้เลยเนาะ ซึ่งกระปุกเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใช้อุปกรณ์อะไรเนาะ ส่วนตัวเราสะดวกแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็รัดปากถุงให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บภายในที่แห้ง แล้วก็ห่างไกลจากแสงแดด แล้วก็เด็กสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าสีมันดูเหมือนแบบขนมเนาะ อาจจะเป็นอันตรายได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ ที่มีสตาร์เกิลอยู่ข้างในเนี่ยไปผสมในดินปลูกค่ะ อันนี้คือดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เอ้ยคางคกนะคะ เราก็จะผสมดินแบบโปร่งมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจีเข้าไปนะเนี่ย เห็นป่ะเวลาโรย เสร็จแล้วเราก็ผสมนะคะ ให้เข้าไปเนาะ คลุกให้ทั่วนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆ มันเลยดูไม่ค่อยทั่วเนาะ แต่ว่าในชีวิตจริงคือเพื่อนๆจะต้องคลุกเขาให้ทั่วนะคะ สตาร์เกิลจี step ที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม step ต่อมาเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือจะต้องใส่ทีละกระถางด้วยนะคะ เพราะว่าการผสมไปในดินอันนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะ อ่าไม่ทั่วเนาะ ไม่ทั่ว ทั้งหมดนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะมั่นใจว่าเราอ่ะใส่สตาร์เกิลจีทุกกระถางแน่ๆ เราก็ใส่แยกทีละกระถางด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาแบบปึกๆไปเลย และนี่ก็คือน้องคางคกที่เราปลูกไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกที่เหลือนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ โดยที่ขั้นแรกนะคะ เราก็รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟก่อนนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้ดินไหลออกจากกระถางเนาะ แล้วก็น้ำระบายได้ดีค่ะ
หลังจากที่เรารองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ดินลงไปที่ก้นกระถางค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ว่างของกระถางนะคะ จากนั้นก็หยิบสตาร์เกิลจีที่เราเตรียมไว้ นำมาโรยทีละกระถางนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เหยาะใส่ทุกกระถางเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ว่าทุกๆ pot นะคะ มีสตาร์เกิลจีอยู่ในนั้นแล้วอย่างแน่นอน จากนั้นนะคะเราก็จะปลูกตามปกติเลยค่ะ ก็คือจะใส่ออสโมโคส แล้วก็ดินนี้นะคะ ก็จะผสมยากันราด้วยเนาะเนี่ย แล้วเราก็ปลูกนะคะในกระถางเลย แล้วก็ใส่หินโรยหน้า เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ จบกันไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วนะคะสำหรับวิธีการไล่เพลี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่ ดี ดี ที บอกนะคะ มันใส่สตาร์เกิลจีทุกครั้งที่เปลี่ยนกระถางนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่า สวนของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไม่มีเพลี้ยแป้งบุกอย่างแน่นอน
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดี ดี ทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย